เป๊ะเวอร์เลยถอดฉลากออกมาเรียบร้อยก็ปรากฏว่าเป็นในส่วนของผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ชาวราศีมิถุนที่จะได้รับคำพยากรณ์ต่อไปค่ะ อย่าลืมนะคะ ตั้งสติในการฟังคำพยากรณ์ของบีบี้ให้ดี เราเป็นการออกคำพยากรณ์ในองค์รวมนะคะ เราไม่ได้เจาะจงของใครเลยนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย อันไหนที่มันแมทช์มันบังเอิญไปตรงกันกับคุณนะคะ คุณเลือกรับไป อันไหนไม่ใช่แค่ปล่อยผ่านฟังแล้วทำใจให้สบายฟังไว้ไม่ต้องเชื่อแล้วฟังในทุกครั้งในทุกคำพยากรณ์ให้เรามีสติกำกับการดำเนินชีวิตอยู่เสมอนะคะ โอเคค่ะ เริ่มกันด้วยเรื่องของการงานกันก่อนเลยนะคะ เดือนนี้นะคะ แนวโน้มของชาวราศีมิถุนนะ บี้มองว่าน่าอิจฉาในเรื่องงานของคุณน่ะ คุณมีออร่าในเรื่องงานนะคะ ชาวราศีมิถุนค่ะ นะ ในเดือนพฤษภาคมนี้เอง โดดเด่นจนน่าอิจฉา มีคนจับตา มีคนให้การยอมรับมีคน เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ มีคนนับถือการทำงานของคุณน่ะ เออ มีคนรู้สึกว่าคนเนี้ยตัวจริง คนเนี้ยมือโปร คนเนี้ยของจริง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือน เหมือนฟีลประมาณนี้เลยนะคะ มองว่าไพ่มันบ่งบอกว่า ถ้าที่ผ่านมาชาวราศีมิถุนน่ะ เป็นคนมุ่งมั่นกับการทำงาน ตั้งใจดี เดือนนี้เป็นเดือนที่ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นคุณแบบเต็มตาเลย เห็นเต็มๆ ไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่อย่างเดียวนะบริวารคนที่ทำงานรอบตัวก็จะรับรู้ไปด้วยว่า เฮ้ย คุณเด่นจริงๆอะในเรื่องของงานตรงที่คุณทำอยู่นะ ตรงนั้นนะ มันเป็นช่วงของการให้ผลและ เขาเรียกว่าเป็นผลของความตั้งใจดีบางอย่าง มันเลยรู้สึกว่าช่วงเนี้ย คุณจะทำงานด้วยความที่รู้สึกมีความสุขมากขึ้น ถ้าก่อนหน้านี้มันมีแต่เรื่องเครียดมาเรื่องที่คอยแบบกดดันเลยนะ เดือนพฤษภาคมนี้ลองไปสังเกตการทำงานของตัวเองดู มันจะอยู่ในบริบทที่คนพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือ คนพร้อมที่จะเข้าหา คนพร้อมที่จะแบบรับฟัง คนพร้อมที่จะยอมรับ มันจะเจอฟีลอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ งานจะรู้สึกมีความสุขมากขึ้น บี้ไม่ได้บอกว่าทำงานแล้วมีความสุข ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่คุณจะรู้สึกเบากว่าก่อนหน้านี้นะคะ นะ มันจะรู้สึกว่า เออ ช่วงนี้เพื่อนร่วมงานก็เหมือนคุยแล้วราบรื่นขึ้นนะ ไม่ค่อยมีใครมาต่อปากต่อคำกับเราสักเท่าไหร่นักนะคะเอ่อหุ้นส่วน ถ้าใครทำงานทำธุรกิจอยู่มีหุ้นส่วนก็เป็น เป็นไปในทิศทางดีค่ะ ลูกค้าที่ดีลด้วยก็ดีนะคะ เขาก็จะยอมรับในการยื่นข้อเสนอการทำงานของเรานะคะ ก็จะให้การยอมรับในจุดนี้นะคะ ทำอะไรก็ดูคล่องไปหมด ปัญหามันจะน้อยลงกว่าก่อนหน้านี้นะคะ นะ มีแนวโน้มที่จะมีคนมาขอฝากเนื้อฝากตัว พึ่งใบบุญพึ่งบารมี <laughs> นะ ถ้าใครเป็นชาวราศีมิถุนอยู่เดือนนี้รู้สึกว่าอุ๊ยดูมีออร่าจังเลย มันจะมีคนนะคะ พยายามขอมาฝากเนื้อฝากตัวกับคุณน่ะ จะรุ่นน้องเด็กใหม่ใดๆก็เถอะ เขาจะมีความรู้สึกว่า พี่หนูแบบขอมาถ้าหนูมีอะไรไม่เข้าใจหนูมาขอคำปรึกษาพี่ได้ไหมอะพี่แบบพี่ช่วยหนูได้ไหมอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะมี feel อย่างเงี้ยนะมามามาจีบคุณเอาไว้ก่อนคำว่าจีบนี่คือจีบในเรื่องงานนะจีบเอาไว้ก่อนว่าให้คุณเอ็นดูเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะมี feel ประมาณเนี้ยเกิดขึ้นนะคะกับชาวราศีมิถุนเนาะทีนี้ขยับกันมาดูในเรื่องของการเงินกันสักนิดหนึ่งในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เดือนนี้ในเรื่องของเงินใครมาพูดจาอะไรไว้ ให้ไปก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะไม่ได้ให้เงินนะให้ฟัง <laughs> นะคะนะให้ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนคือให้ใจอะรับฟังไปก่อนเพราะว่าแนวโน้มของไพ่ที่มันปรากฏอะมันมีโอกาสค่อนข้างสูงที่จะมีคนมาบอกกล่าวกับคุณในเรื่องของการเงินบางอย่างแล้วมันเป็นเรื่องที่เขาซ่อนบางอย่างไว้อะ อืมเหมือนกับว่า พยายาม ให้คุณเข้าใจว่าเขาไม่มีจริงๆสมมุตินะพยายามให้คุณเข้าใจว่าเขาไม่มีจริงๆเพื่อคุณจะได้ช่วยเหลือเขาเออนี่ก็อย่างนึงนะอันนี้ก็อย่างนึงนะคะที่แบบมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะใครที่เป็นชาวราศีมิถุนในเดือนนี้ แล้วมีเกณฑ์ที่จะไปขอเครดิตนะคะขอสินเชื่อนะคะขอกู้ยืมอะไรอย่างเงี้ยนะสิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นที่พี่มองจากหน้าไพ่แล้วพลังงานมันปรากฏว่า มันจะมีเขาเรียกอะไรถ้าคุณพยายามปรับ statement แต่ง statement หรือ เขาเรียกว่าปรับภาพลักษณ์อะไรบางอย่างก็ตามมันจะได้รับผลดี <laughs> ใช้คำนี้นะคือถ้าเกิดคุณพยายามปรับบางอย่างให้มันดูเขาเรียกอะไรอ่ะคำว่าปรับในที่นี้คือ คุณปรับจนมันใช้ได้อ่ะเออเนี่ยนึกออกไหมคะคือเหมือนแบบปกติมันจะมีทั้งคนที่แต่งบัญชีหรืออะไรเงี้ยแล้วแต่งไปแล้วเพื่อที่จะไปไปขอสินเชื่อใช่ไหมแล้วเขาดูแล้วมันไม่เนียนอ่ะถ้าพูดง่ายๆก็คือชาวราศีมิถุนในรอบของเดือนนี้ถ้าจะไปกู้แบงก์กู้ยืมกู้เครดิตอะไรอ่ะคุณแต่งบัญชีออกมาไงเขายอมรับ เออมันจะดูแล้วมีคนยอมรับนะคะคือมันอาจจะดูแล้วแบบมันมีช่องโหว่อยู่บ้างแหละแต่เขาก็ยอมรับเออใช้คำนี้แล้วกันนะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดือนนี้เองมันจะเป็นเดือนที่แบบถ้าอยากขอกู้ยืมอะไรนะคะลุยไปเลยแต่ว่าคุณต้องมั่นใจนะคุณต้องแต่งให้แบบโอเคจริงๆนะคุณต้องเมคทุกอย่างให้มันดูแบบโอเคจริงๆแล้วก็เดินหน้าไปได้เลยนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนการขอเงินขอยืมเงินขอสินเชื่อแล้วเกี่ยวกับภาพลักษณ์เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ส่งผลดีกับคุณคือภาพลักษณ์ของคุณมันสอดรับให้การขอในสิ่งเหล่านี้มีโอกาสมากขึ้นนะคะทีนี้เนี่ย ก็ให้ระวังสำหรับสิ่งที่เตือนไปก่อนหน้านี้คือถ้ามีคนมาคุยกับคุณในเรื่องของเงินจะหยิบยืมหรืออะไรก็ตามให้ระวังการสร้างสถานการณ์หรือสร้างภาพลักษณ์ขึ้นมาว่าเป็นคนน่าสงสารหรือว่าแบบบอกว่าไม่มีจริงๆแต่จริงๆเขาอาจจะมีก็ได้แต่เขาแค่แบบมาบอกคุณว่าเขาไม่มีเพื่อให้คุณ ให้เขายืมนะคะหรือช่วยเหลือเขาไปอะไรตรงนี้นะคะใครที่กู้ยืมเงินไป อันนี้คือกรณีของคนที่เป็นคนให้ยืมบ้างแล้วนะ ถ้าคุณที่เป็นชาวราศีมิถุนให้ใครยืมเงินไปช่วงเนี้ย แล้วรับปากเอาไว้ว่าจะมาคืนอ่ะ คุณรอไปก่อนนะ ยัง <laughs> นะ คือแบบยังมีโอกาสที่มีคนจะผิดนัดชำระคุณค่อนข้างสูงอะค่ะ ในเดือนนี้นะคะ ฉะนั้นนะ ก็ถือว่าในแง่ของการเงินการมีภาพลักษณ์ที่ดีในเดือนนี้ของคุณจะส่งผลประโยชน์อย่างดีในเรื่องของการเงินค่ะ ส่วนความรักและความสัมพันธ์มาดูกันหน่อย คนโสดเป็นยังไง คนโสดเดือนนี้คุณจะรู้สึกมีสองรูปแบบเนาะ อย่างแรกคุณอาจจะไปเจอคนที่คุณถูกชะตามากๆ แล้วคุณเกิดความรู้สึกว่าคุณหมายตาคนนี้เอาไว้ คุณล็อกพิกัดแล้ว คุณจะไม่ปล่อยให้หลุดมือนะคะ มันมีโอกาสค่อนข้างสูงที่คุณอาจจะไปเจอคนแล้วคุณมีความรู้สึกว่าคนแบบนี้หายาก คนแบบที่คุณกำลังเล็งอยู่คนเนี้ย มันไม่ได้จะเจอกันได้ง่ายๆนะ ฉะนั้นคุณจะไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือ คุณจะเริ่มเข้าหาอย่างเป็นเรื่องเป็นราว เริ่มมีการลำดับความคิด เริ่มมีการมองหาวิธีการที่จะเข้าหาคนที่ว่าแบบคนที่ว่าคนคนนี้ค่ะ ทำยังไงให้เขายอมจำนน ทำยังไงให้เขายอมที่จะรับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ในขณะเดียวกันถ้าบางคนที่ไม่ได้เจอใครที่รู้สึกว่าถูกตาต้องใจ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ มีโอกาสที่คุณที่เป็นคนโสดอยู่ชาวราศีมิถุน มันจะมีคนมาเล็งคุณ แล้วการเล็งที่ว่าเนี่ยคือเล็งแล้วมีความรู้สึกว่าตามด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเห็นแล้วชอบแล้วก็ปล่อยผ่านไม่ใช่ มันเป็นการเห็นแบบแบบตามอะตามเพื่อที่แบบจ้องจ้องที่แบบจะจบจะจะให้เราความสัมพันธ์ต้องมีความสัมพันธ์ที่ไปต่อกับเขาได้อะฉะนั้นใครที่สถานการณ์ในเดือนนี้มีใครมาถูกตาต้องใจ คุณต้องจับตาดูดีๆนิดนึงนะคะ ว่าเขาเป็นฝ่ายเล็งคุณหรือคุณเป็นฝ่ายเล็งเขาเนาะเพราะว่ามันมีลักษณะคือคุณอาจจะรู้สึกไม่ปลอดภัยอะทางความรู้สึกนะเพราะรู้สึกว่าคนคนนี้พยายามเข้าหาจู่โจมจังเลยอะไรแบบนี้คุณอาจจะเจอความรู้สึกนี้ได้เหมือนกันนะคะอ่ะคนมีคู่ค่ะนะคะในรอบของเดือนนี้มีโอกาสที่จะไปอยู่เป็นชาวไม่ใช่ชาวเกาะเนาะชาวส่อง มีโอกาสเป็นชาวส่องกันเยอะนะคะคือไม่คุณส่องเขาก็เขาส่องคุณเออใช้คำนี้แล้วกันมันมีการจับสังเกตของแต่ละฝ่ายกันอยู่อะว่าแบบเอ้ยมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่รู้สึกไม่ชอบมาพากลไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะมีลักษณะแบบนี้กันอยู่เนาะฉะนั้นบี้มองว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชาวราศีมิถุนเองอาจจะมีการเล็งมีการส่องมีการดูความเคลื่อนไหวของคู่ของตัวเองหรือไม่เช่นนั้นในเดือนนี้เองชาวราศีมิถุนเองก็จะเจอในลักษณะคือคู่ของคุณเพ่งเล็งดูความเคลื่อนไหวของคุณมากเป็นพิเศษว่าเอ้ยคุณมีอะไรที่ดูแปลกตาไปไหมหรือคุณทำอะไรให้มันเกิดความรู้สึกว่าสะดุดใจแล้วเขาอยากรู้อะไรต่อเขาก็จะส่องเรื่องนี้เยอะหน่อยนะคะนะอาจจะมีความรู้สึกว่าเออช่วงนี้ทำอะไรแล้วดูเหมือนแบบต้องระแวดระวังตัวเองไปหมดนะคะส่วนสุขภาพค่ะเป็นอะไรที่อยากให้ระมัดระวังจริงๆนะคะระวังในเรื่องราวของการใช้ยวดยานพาหนะสักนิดนึงนะคะ ไพ่มันขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นเรื่องของสุขภาพที่แบบว่าอยู่ๆเราปวดหัวตัวร้อนไม่สบายอะแต่มันมันมีเหตุที่อาจจะเกี่ยวข้องกับร่างกายอันมาจากเรื่องของการใช้รถใช้ถนนน่ะนะคะบี้อยากให้คุณเพิ่มความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนนิดนึงอย่าประมาทนะเพราะว่าการที่ไพ่ขึ้นแบบนี้มันมีเกณฑ์ในเรื่องของบางทีอาจจะเจ็บเนื้อเจ็บตัวเพราะเรื่องของการใช้รถใช้ใช้รถใช้ถนนนะใช้รถอะไรพวกนี้นะคะเนาะอาจจะต้องระวังตรงนี้นิดนึงระวังภาวะขับรถแล้วหลับในด้วยนะคะพักผ่อนให้เพียงพอสักนิดนึงเนาะในเดือนนี้นะคะโอเคนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะกับชาวลัคนาราศีมิถุนเอาไปใช้เตรียมรับมือในรอบของเดือนพฤษภาคมนี้กันค่ะ